สวัสดีครับวันนี้เราจะทำกุญแจโบราณกันครับ เริ่มต้นที่ New Part นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะเริ่มต้นสเก็ตกันที่ Right Plane นะครับ เราจะเริ่มต้นสร้างวงกลมก็คือแกนกลางของกุญแจก่อนนะครับ ให้ Dimension ไปกันเลยนะครับ ผมให้ที่ ศูนย์จุดห้า อ่ะ ห้ามิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ extrude มันออกมานะครับ ให้ความยาวอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสเก็ตกันที่ top plane ของมันนะครับ เราก็จะเริ่มลากเส้น center line ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ Center Rectangle นะครับ วาดเส้นจากจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ Dimension ให้มันเลยนะครับ เมื่อใส่ Dimension ให้มันเสร็จแล้วครับ เราก็จะกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้สี่เส้นนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันครับ เหมือนเรายังใส่ Dimension ไม่ครบนะครับ อ๋อ ดูแล้วครับ เราลืมตรงไหน เราลืมกำหนดความสัมพันธ์ โอ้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  ของทั้งสี่เส้นนี้ครับ ว่าให้มีขนาดเท่ากันครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ extrude มันออกมานะครับ ในที่เราจะ extrude ลงด้านล่างนะครับ เพราะกุญแจต้องคว่ำลง ดูจากด้านนี้นะครับ กุญแจต้องคว่ำลง เราจะให้ความยาวของ อ่า สลักกุญแจนะครับ อยู่ที่ เจ็ดมิลลิเมตร นะครับ แล้วเราก็ตกลงนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นทรงกุญแจนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาสเก็ตกันด้านนี้ครับ นี่แหละครับ เราก็จะเริ่ม ใช้คำสั่ง เราต้องลากลาก center line กันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่ง center rectangle นะครับ ลากมันขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ dimension ให้มันนะครับ เมื่อเราใส่ dimension มันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ extrude มันออกมาเลยครับ ปึ๊บ นะครับ เราจะไปดูภาพด้านข้างกันนะครับ เราจะ extrude มันออกมาประมาณ อ่า เอาเท่าไหร่ดีครับ สิบมิลลิเมตร พอไหม ไม่พอครับ สิบห้ามิลลิเมตรครับ เราจะ extrude มันออกมา สิบห้า สิบสี่มิลลิเมตรแล้วกันครับ สิบสี่มิลลิเมตร ตอนนี้ครับ แล้วเราก็ ติ๊กถูกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเจาะรูแบบไว้เป็นที่ห้อยพวงกุญแจได้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ เลือกไปที่ hole นะครับ เลือก isometric drill size นะครับ เราจะให้ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมเท่ากับห้านะครับ แล้วก็คลิกที่ position นะครับ แล้วคลิกที่ด้านหน้าไว้ครับ แล้วเราก็ใส่ dimension ให้มันนะครับ ให้ตรงนี้มีขนาด เจ็ด อ่า แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ มีขนาด ห้าครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็กดติ๊กถูกนะครับ มันก็จะเจาะรูให้เราครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วครับ เราก็จะทำการ fillet นะครับ fillet มุม เพื่อมันเพื่อความสวยงามนะครับ ในที่นี้เราจะ fillet กันที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เราคลิกไปเลยครับ อ่า ขอประทานอภัยครับ เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันนะครับ เอ ครับผม แล้วกดติ๊กถูกไปนะครับ มันอาจจะน้อยเกินไปนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนค่าใหม่ เป็น ศูนย์จุดห้า เอ ศูนย์จุดห้า ครับ fillet ไป ศูนย์จุดห้า แล้ว แล้วก็ ทำ fillet ด้านล่างเล็กน้อยครับ คำสั่ง fillet ครับ อืม ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แล้วก็ลาก เสร็จแล้วเรากดตกลงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กุญแจโบราณของเรา เราก็จะทำการใส่สีให้มันเล็กน้อยครับ เพื่อความสวยงามครับ อ่า อันนี้ ผิดครับ ผิด เลิกครับ สักครู่ เราก็ใส่สีให้มันนะครับ ชิ้นงานนี้มีสีเขียวเลยครับ ติ๊กถูกครับ เรียบร้อยแล้วครับ ชิ้นงานของเรา